ภาพระลึก นะ
ถ่ายดิ รอแล้วนะบอกว่ารอแล้วนะ อ่าตอนนี้ถ่ายแล้วนะ ถ่ายแล้ว ทำแล้วรอแม็กเรียกมิ่งหน่อยทำเป็นเรียกมิ่งหน่อย หวัดดีด้วยหวัดดีด้วย หวัดดีครับพี่อย่างเงี้ย อ่า
เร็วร้อน
โอ้ยมีเสียงมีเสียงแทรกด้วยเดี๋ยวถ่ายเยอะหน่อยดิ
อ๋อ
อ่าอ่ะ เอาโอเคโอเค ยัง
เดี๋ยวแล้ว
ภาพเดินยัง
เดี๋ยวแล้ว
เดินมาให้มันภาพสวยขึ้นมาเดินมาก็ได้มาใกล้ๆก็ได้
เออ มันเป็นสีแดงอ่ะ
เออเป็นสีแดงแล้วมันมันไอตัวหนังสือเดินไหม
ไอ้เกดทำไมทำหน้าอย่างนั้น
เกมสวยอยู่แล้วอ่ะน้ำ อ่ะ พอหล่อป่ะ
หล่อชิบหาย
เดี๋ยวหล่อเหรออ่ะ มันเดินยังตัวหนังสือเดินป่ะ
ตัวหนังสือเดินแล้ว
เออเดินแล้วอ่ะ พอหล่อป่ะ
หล่อตาย
อ่าเราตายเลยนะอ่าอ่าพอแล้วกดสีแดงออก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นำไปด้วยป่ะ ไปเหรอ แล้วน้ำแม่ชื่ออะไรอ่ะ
แม่แดง
แม่พ่ออ่ะ